สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่บ้านสวนหมูกาย Garden นะคะ ดอกไม้ที่อยู่ตรงหน้าตรงนี้นะคะนำตัดในวันนี้นะคะและเพื่อนๆ แล้วก็เดี๋ยวจะจัดส่งให้ลูกค้าที่สั่งเอาไว้ในวันนี้นะคะ นี่ถึงขั้นตอนการแพ็คลงกล่องแล้วเรียบร้อย แล้วเดี๋ยวก็จะปิดปากกล่องแล้วก็นำส่งให้นะคะ รอตอนนี้นำรอขนส่งมานะคะ แล้วเดี๋ยวก็จะปิดปากกล่องแล้วก็จะส่งให้ ดอกไม้น้ำผึ้งลมแห้งเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ วันนี้อากาศจะครึ้มๆหน่อยนะคะ ดอกไม้ก็จะบาน แต่ว่านำตัดตั้งแต่เช้าอะค่ะ ตอนนี้เขาก็เริ่มหุบไปแล้วนะคะเพื่อนๆ ดอกเริ่มหุบนะคะ แต่ว่าคุณนายดอกซ้อนนี่บานอึดบานทนจริงๆค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้นี่บ่ายสองเกือบบ่ายสองแล้วนะคะ บ่ายสองเกือบบ่ายสามโมงแล้วเนี่ย เขาก็ยังบานสะพรั่งนะคะ ส่วนคุณนายก็จะมีบางดอก เมื่อคืนนี้โดนฝนหนักไปหน่อยนะคะ ดอกก็จะสลบสลบนิดนึงนะคะ <laughs> คุณนายดอกซ้อน คุณนายแหวนเพชรก็อึดบานอึดบานทนเหมือนกันนะคะเพื่อนๆ นี่เลย ออเดอร์นี้เดี๋ยวนำจะจัดส่งให้ในวันนี้นะคะ ใครสนใจกิ่งพันธุ์ก็ทักทักไลน์กันได้หรือว่าโทรเข้ามาก็ได้นะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า สอง หนึ่ง เก้า เจ็ด สาม สอง แปด นะคะ โอเคค่ะ สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อน ติดตามคลิปหน้าของน้อมด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ